มัจจุราชสีน้ำผึ้ง บทที่ยี่สิบเอ็ด แม่เพื่อนมานั่งนี่แน่จ้ะ คุณนายลำเภาพยักหน้าเรียกรจนาไฉนให้เข้าไปนั่งข้างๆตัวท่านแล้วหลังจากที่ปัดและคุณนายเปรมขอตัวหายเข้าไปในห้องพักชั้นล่างของคุณนายเปรมแล้ว ตกลงว่ายังไงกันแน่จ๊ะเราจะไปกับเขาไหมคราวนี้หรือจะยังแข็งข้อเอาชนะอยู่อีก เพื่อนยังไม่ทราบนี่คะว่าเขาต้องการให้เพื่อนไปด้วยหรือเปล่า อุ๊ยทำไมเขาจะไม่ต้องการละจ๊ะผู้ชายที่ไหนในโลกนี้จะไม่ต้องการให้เมียที่เพิ่งแต่งงานกันใหม่ๆตามไปอยู่ด้วย คุณนายคอนลูกสาวอย่างหมั่นไส้รจนาไฉนหน้าแดงเรื่อ แต่รายนี้อาจไม่เป็นอย่างผู้ชายอื่นๆก็ได้นี่คะคุณแม่ก็เห็นแล้วว่าเขาไม่ได้ออกปากหารือหรือชักชวนเพื่อนแม้แต่คำเดียว เออนั่นนะสิแม่ก็คอยคอยฟังอยู่เหมือนกันอันที่จริงเขาควรจะเป็นฝ่ายออกปากปรึกษากับเราก่อนแต่แล้วก็เงียบหายไปไม่ยักพูดทำไมนะ ท่านหันมาจ้องหน้าจ้องตาถามทำไมเราถึงไม่ถามเขาเสียเองเสนอตัวทั้งทั้งที่เขาไม่ได้แสดงความต้องการนะหรือ รจนาไฉนถามเสียงสูงเพื่อนทำไม่ได้ ไม่เห็นจะแปลกเมื่อเขาไม่ทำหน้าที่ของผัวคือไม่ปรึกษาหารือเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเราก็ต้องรักษาสิทธิ์ของเมีย คือพยายามติดตามซ้อมความเข้าใจกับเขาในฐานะที่เป็นบุคคลเดียวกันตามกฎหมายและเป็นการเตือนเขาทางอ้อมว่าเราเท่านั้นที่เขาควรไว้วางใจนี่เป็นหลักที่แม่ยึดถือเรื่อยมาและแม่เพื่อนควรจดจำเป็นตัวอย่างด้วย คุณนายลำเภาเตือน แต่สำหรับเรื่องนี้บางทีพ่อปัดเขาไม่พูดอาจจะเป็นเพราะเขาเกรงใจแม่เกรงใจแม่เพื่อนก็ได้ เกรงใจยังไงคะ เกรงใจว่าเราเป็นฝ่ายขอร้องให้เขาพักอยู่กับเพื่อนนะสิเลยไม่กล้าอ้าปากอ้างความจำเป็นกับเรากลัวจะไม่ไปด้วยถ้าเป็นรูปนี้แล้วก็เป็นผู้ชายที่น่ารักทีเดียวแหละแม่เพื่อนยังอ่อนนัก รจนาไฉนหน้าแดงอีกครั้งหนึ่งเธอถอนใจเบาๆเมื่อเรารู้ว่าเขาเกรงใจเราในแง่นี้แล้วก็เป็นหน้าที่ของเราจะต้องแสดงน้ำอกน้ำใจให้เขาเห็นเองจ้ะ เขาน่ะอยากให้เราไปด้วยใจแทบขาดเที่ยวละทีนี้เราล่ะลูกผู้หญิงน่ะลงมีผัวแล้วก็เปรียบเหมือนเงาของผัวไม่มีเงาที่ไหนจะห่างตัวหรอกลูกมันไม่มีมงคล คุณแม่ต้องการให้เพื่อนไปหรือคะ รจนาไฉนถามเสียงแผ่ว ไม่ใช่เสือกใสไล่ส่งนะจ๊ะ คุณนายรีบปรับความเข้าใจ มันเป็นหน้าที่ของลูกผู้หญิงจ้ะ เพื่อนทราบดีค่ะว่าเพื่อนควรจะไปสุโขทัยพร้อมกับคุณปัดในคราวนี้แต่ แต่อะไรลูกมีข้อข้องอกข้องใจก็ลองพูดไปทีหรือจะได้ช่วยกันคิดแก้ไข แต่เราไม่เหมือนคู่แต่งงานอื่นนี่คะคุณแม่ก็ทราบดีอยู่แล้วว่าเขาปฏิบัติต่อวันสำคัญในชีวิตแต่งงานของเราอย่างไรเพื่อนคิดว่าเขาเต็มใจให้เพื่อนไปไม่ได้ง่ายๆหรอกค่ะคุณแม่ โอ้ อย่าคิดอย่าคิดมากเป็นอันขาดเขาทำผิดมากแล้วเราอย่าช่วยทำให้ความผิดของเขาแลดูใหญ่โตขึ้นต้องทำเสมือนว่ามันเป็นเรื่องเล็กนิดเดียวเป็นเรื่องของธรรมดาจ้ะ แล้วเขาก็ทำเหมือนเราไม่มีความหมายก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาเรื่อยไปงั้นหรือคะ อ้าวเอาชนะเขาด้วยความถูกต้องสิลูกคุณนายปลอบประโลมเขาทำตัวไม่สมกับเป็นสุภาพบุรุษแม่เห็นแล้วรู้สึกสงสารลูกจะตายแต่เราต้องไม่ทำผิดตอบเขาหน้าที่ของเราจะต้องไปเราไป ไปโดยไม่ต้องให้เขาเชื้อเชิญเราก็ได้มาขอแต่งงานกับเราแล้วสามีอยู่ที่ไหนเราต้องไปให้ถึงที่นั่นจะทำไมเราล่ะให้มันรู้ไปว่ากล้าแสดงท่าไม่เต็มใจแล้วมาบอกแม่แม่จะพูดกับคุณเปรมเอง อุ๊ยอย่าเลยค่ะคุณแม่คุณป้าเปรมดีกับเราเหลือเกินท่านคงไม่เต็มใจให้ลูกชายปั้นปึ่งกับเราแน่ๆรจนาไฉนพนมมือกราบคุณนายน้ำตาคลอ เพื่อนทราบอยู่เต็มอกว่าเพื่อนควรจะไปเพื่อนไม่ยอมละทิ้งหน้าที่ของเพื่อนหรอกค่ะแต่มีบางสิ่งบางอย่างทำให้เพื่อนต้องรอรอขอฟังความคิดเห็นหรือคำชักชวนจากเขาสักคำหนึ่งเผื่อว่าวันหน้าเพื่อนจะได้ไม่ต้องช้ำใจมากนักเพราะเขาค่อนขอดว่าเพื่อนติดตามขอไปอยู่กับเขาเอง อะไร นี่เจ้าแง่เจ้างอนเข้าใส่กันถึงเพียงนี้เชียวหรือแม่เพื่อน คุณนายอุทานยังไม่สบอารมณ์แล้วก็ทำเป็นหัวเราะอย่างขบขันเออจะแสนงอนกันไปสักกี่วันเที่ยวผัวก็หนุ่มเมียก็สาวอยู่ที่นี่มีคนอื่นคอยเติมเชื้อไฟให้ขุ่นเคืองยุ่งเหยิงกันไม่หยุดละมั้ง เออไปอยู่กันตามลำพังผัวเมียคงจะว้าเหวต้องหันหน้าเข้าหากันอยู่ดีแหละ ตามใจตามใจเมื่อจะรอตั้งแง่เข้าใส่กันก็ตามใจพูดมากนักเดี๋ยวจะหาว่าแม่ขับไล่สายส่ง ไม่เพียงแต่ตามใจเพื่อนเฉยๆเท่านั้นนะคะคุณแม่ต้องไม่พูดกับเขาหรือทำประการใดประการหนึ่งให้เขาจำต้องมาชักชวนเพื่อนเป็นอันขาดหญิงสาววิงวอน เอ๊ะทำไมจะต้องมีกฎข้อบังคับหลายอย่างจริง เพื่อนต้องการคำเชิญชวนที่มาจากใจจริงของเขานี่คะไม่ใช่พวกเราไปบีบบังคับให้เขาจำใจต้องรับเพื่อนไปด้วย แม้บทบาทมากคุณนายคอนให้ อยากรู้นักว่านี่ถ้าเขาไม่ออกปากแล้วก็ตัวจะทำยังไงจ๊ะ หญิงสาวยิ้มอย่างมั่นใจเพื่อนจะไม่ยังไงหรอกค่ะนอกจากนั่งยิ้มด้วยความดีใจ อ๋อดีใจที่เป็นแม่ม่ายผัวร้างนะหรือจ๊ะ แหมคุณแม่เรียกเพื่อนเสียหายหมดเลยค่ะ อ๋อรู้เหมือนกันหรือว่าไอ้ตำแหน่งแม่ม่ายผัวร้างน่ะมันเสียหายไม่น่าชื่นชม ท่านประชด ขอเสียทีเถอะน่าอย่าเล่นตัวเมื่อเราหมดสภาพนางสาวเสียแล้วอย่างนี้หน่อยเลยผู้ชายเขาได้เปรียบนะจะบอกให้เดี๋ยวเขาทิ้งไปจริงๆแล้วก็จะต้องโศกาไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณแม่เพื่อนไม่ต้องโศกาอยู่คนเดียวแน่นอนใครเขาจะโศกาด้วยละจ๊ะ อย่างน้อยคงมีคุณภพคนหนึ่งที่จะช่วยโศกาค่ะ คุณนายลำเภานิ่งงันจ้องหน้าธิดาเลี้ยงอย่างงงๆครั้นแล้วท่านก็ถามเสียงแหบว่า หมายความว่ายังไงหึงน้องอย่างนั้นหรือ อุ๊ยเปล่าค่ะเพื่อนไม่ได้หึงคุณภพเลยสักนิดเดียวหญิงสาวปฏิเสธ ไม่หึงและทำไมต้องพูดอย่างนั้นด้วยคราวนี้คุณนายไม่พยายามซ่อนความไม่พอใจไว้อีก พูดชอบกลกงการอะไรของแม่ภพด้วยเขาถึงจะต้องโศกาเพราะในปัดทิ้งไป ไม่ใช่กงการอะไรหรอกค่ะคุณแม่เพื่อนเพียงแต่เห็นว่าเขาถูกอัธยาศัยกันมาถ้าคุณปัดเขาทิ้งเพื่อนไปก็เท่ากับว่าเขาต้องห่างเหินคุณภพไปโดยปริยายอย่างน้อยอาจจะทำให้คุณภพเสียใจไปหลายวัน อ๋อถ้าอย่างนั้นมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนี่พูดเสียอย่างกับเขาจะทิ้งกันไปในลักษณะเดียวกัน ฉันก็ตกใจนึกว่าหึงหวงกันขึ้นระหว่างพี่น้องเสียแล้วสิ ท่านเมินหน้า เอาเถอะจ้ะตามใจจะรอดูอกดูใจกันก่อนก็แล้วแต่แต่อย่าลืมนะว่าฉันเตือนแล้ว คุณแม่ต้องไม่ลืมที่เพื่อนขอร้องด้วยนะคะ อ๋ออย่าฉันไม่ยุ่งด้วยหรอกรจนาไฉนลอบพิสดูสุภาพสตรีที่เธอนับถือเป็นมารดาบังเกิดเกล้าด้วยความน้อยใจเพิ่งจะมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนเดี๋ยวนี้เองโลมฤทัยทำอะไรหลายอย่างที่ไม่น่าชมเกี่ยวกับปัดแต่คุณแม่ยังมองไม่เห็นความผิดถ้าหากเธอยังโง่เขลาตกอยู่ในความลวงอันมืดมนเหมือนแต่ก่อนเธอก็จะห้ามน้องสาวแสนสวยของเธอเสียเองมิให้คลุกคลีใกล้ชิดกับเขานักผู้ชายคนนั้นมีแต่ถ้อยคำเหน็บแนมให้คับแค้นใจเขาไม่สู้จะยกย่องผู้หญิงของสกุลวิชนีนักดูเหมือนจะดูหมิ่นอยู่แทบทุกขณะจิตด้วยซ้ำไปแต่ในฐานะที่เธอกำลังเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้รจนาไฉนไม่อาจเปิดปากตักเตือนใครได้คุณแม่เห็นดีด้วยไม่ตำหนิโลมฤทัยนั่นเท่ากับการกระทำของโลมฤทัยอยู่เหนือคำเตือน รจนาไฉนจำต้องทนขมขื่นอยู่เงียบๆขมขื่นต่อการแสดงตนเป็นสาวน้อยน่ารักชอเลาะพี่เขยของโลมฤทัยถ้ารจนาไฉนมีโอกาสล่วงรู้ความจริงในใจของคุณนายลำเภาเธอคงเสียดายความน้อยใจของตัวเองเป็นอันมากหญิงสูงอายุเต็มไปด้วยความเร่าร้อนยิ่งกว่าที่เป็นอยู่ถึงกับลงทุนเดินตามหาธิดาจนทั่วตึกพบว่ากำลังซุกตัวอยู่ในเงามืดเหนือลานระเบียงชั้นบน ยังไงมานั่งอยู่เงียบๆคุณแม่หรือคะพบกำลังคิดอะไรเล่นนะคะ ลมฤทัยตอบด้วยเสียงเหนื่อยผิดปกติแสดงถึงความคิดที่ยังหนักหน่วงจนไม่อยากเคลื่อนไหวแม้การทรงตัวขึ้นนั่งตรงๆก็อืดอาดไม่ปราดเปรียวเช่นเคย แม่ขอเวลาสักนิดได้ไหม ได้สิคะ คราวนี้หญิงสาวลุกให้ที่นั่งแก่มารดาแล้วตัวเองก็นั่งตัวถัดไปคุณนายลำเภาเหลียวหน้าเหลียวหลังอย่างระแวง เราจะพูดกันที่นี่ได้หรือแม่พบ โธ่นี่บ้านของเรานะคะคุณแม่พบถ่ายว่าคุณแม่จะต้องพูดถึงคู่นั้นใช่ไหมคะ ใช่เขาอยู่ถึงด้านโน้นจะต้องกลัวอะไรล่ะคะ แม่พบเมื่อกี้แม่พูดกับแม่เพื่อนเขาถึงเรื่องโทรเลขเรียกตัวพ่อปัดมาจากสุโขทัยคุณนายลำเภาเล่าเบาๆแม่สนับสนุนให้ตกลงติดตามสามีกลับบ้านเสียในคราวนี้ คุณแม่ไปยุ่งกับเขาทำไมก็ไม่รู้เดี๋ยวเขาจะหาว่าคุณแม่อยากให้เขาไปพ้นบ้านหรอกค่ะ แม่อยากให้เขาไปจริงๆนี่ไม่ใช่แม่รังเกียจเดียดฉันหรอกนะแต่แม่กลัวว่าขืนอยู่นานไปมันจะเกิดยุ่งกันขึ้นมาสักวันหนึ่งวันนี้แม่เพื่อนเขาก็แย้มพรายความรู้สึกของเขาออกนิดหนึ่ง ความรู้สึกอะไรคะ ความรู้สึกเกี่ยวกับที่เราคุ้นกับสามีของเขาเกินหน้าเขาน่ะสิ คุณนายกระแทกเสียงท่านเล่าการสนทนาระหว่างท่านกับรจนาไฉนให้ฟังถี่ถ้วนเสริมว่าถึงเขาจะอ้างว่าเขาไม่หึงแม่ก็ไม่เชื่อถ้าไม่หึงจะต้องพูดอย่างนั้นทำไมกัน ลมฤทัยกลับหัวเราะเสียงใสเธอชื่นชมในคำบอกเล่าของมารดามากกว่าจะตื่นเต้นตกใจ แน่ยังจะหัวเราะอีกแม่หรือร้อนใจแทบตายคุณนายว่า โธ่แม่ขาจะร้อนใจไปทำไมกันล่ะคะ อ้าวฝั่งพูดเข้าแน่จะไม่ให้ร้อนใจได้หรือลูกสาวไปทำจูจีกับสามีเขาจนเมียเขาออกปากสะกิดมาน่ะแม่ที่ไหนจะไม่ร้อนใจจ๊ะ โธ่โถคุณแม่ของภพร้อนใจให้เหนื่อยไปเปล่าๆทำไมคะใช่ว่าภพจะคิดแย่งเขาเมื่อไหร่กัน คิดหรือไม่ก็ไม่รู้ละเดี๋ยวนี้เมียเขาหึงมาแล้วว่ายังไงจ๊ะภพจะว่ายังไงคุณแม่ถามว่าภพจะว่ายังไงหรือคะลมฤทัยหัวเราะคิกคักภพจะว่ายังไงภพก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะสิ คุณนายทำตาโต อะไรนะแม่ภพท่านร้องเสียงแหลมอ๋อนี่รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เขาหึงอย่างนั้นหรือโอ้ยแม่จะเป็นลม อย่าเพิ่งเลยค่ะคุณแม่ขาฟังภพอธิบายก่อนไม่ได้หรือคุณปัดน่ะอยู่บ้านเราเพียงสองสามวันก็มาพัวพันกับภพจนกระทั่งเมียเขาหึงมันน่าขันจะตายลมฤทัยยกหลังมือขึ้นปิดปากทำอาการกลั้นหัวเราะ แต่มันเป็นเครื่องแสดงว่าลูกสาวคุณแม่มีเสน่ห์ดีนะคะภพสวยน่ารักจึงมีคนมาหลงแม้กระทั่งพี่เขยก็หลงจนพี่สาวหึงหวงความหึงจะทำให้เขารู้ตัวว่าเขารักคุณปัดนะคะคุณแม่ถ้าเขารักกันจริงๆคุณแม่ไม่ดีใจหรอกหรือคะ ทำไมแม่จะไม่ดีใจถ้าเขารักกันโดยไม่ต้องมีแม่พบไปขวางกลางอยู่ด้วยฮึแม่พบจะคิดยังไงก็แล้วแต่เถอะแม่นะไม่เอาละแทนที่เขาจะสรรเสริญว่าแม่พบสวยน่ารักน่าหวงเขาจะมาเล่นงานเอาละสิว่าหมดหนทางจะใช้ความสวยความน่ารักของตัวเกี่ยวเหยื่ออื่นแล้วละสิจึงมาเล่นกับผัวเขา คุณแม่ลมฤทัยอุทานเสียงของเธอแสดงชัดเจนถึงความเจ็บปวดรวดร้าวจนมารดาตกใจรีบอุทานละล่ำละลักว่า แม่พบแม่ขอโทษแม่ไม่ได้เจตนาแม่เพียงแต่ คุณแม่นี่คุณแม่หรือคะที่ว่าพบอย่างนี้ แม่ขอโทษแม่พบแต่ทำไมลูกจะต้องเดือดร้อนถึงแค่นี้ด้วยล่ะ แม่ แม่ไม่เข้าใจ ลมฤทัยฝืนยิ้มในความมืดเป็นยิ้มอันเศร้าสร้อยขมขื่นเธอเข้าใจดีว่ามารดาจะไม่มีวันทราบเลยว่าเธอเจ็บปวดเดือดร้อนเพราะอะไรเพราะท่านไม่เข้าใจเธอลมฤทัยเจ็บช้ำเพราะคำพูดของท่านก่อกระตุ้นปมด้อยของเธออย่างแรงจริงสิความน่ารักของเธอเกี่ยวเหยื่ออื่นไม่ติดแล้วเหยื่อนั้นบังเอิญเป็นประวุฒิวุฒิศักดิ์ นี่คุณแม่จะว่ายังไงนะถ้าเราจะหน่วงเหนี่ยวคุณปัดไว้ให้จงได้ไม่ให้เขาไปสุโขทัยหรือถ้าไม่สำเร็จเราจะแกล้งไม่ให้เขาพาคุณเพื่อนไปด้วยให้อยู่ยั่วประวุฒิทางนี้ให้สมน้ำหน้าอยากทำหึงเราให้สมกับที่คุณแม่ประมาทเราลมฤทัยวิชนีคิดคนเดียวด้วยความข้างแค้นอันสว่างโพลงยิ่งกว่าแรงไฟสักร้อยแรงเทียน หากจะนำมาติดณชานเฉลียงในวันนั้น